สวัสดีแฟนเพจ Mitsubishi ทุกท่านนะกลับมาพบกันอีกแล้วกับแรงทุกโปร by โจ้มิตซูเดี๋ยววันนี้เราจะพาเดินในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเพราะว่าเรามีรถเปิดตัวใหม่หนึ่งตัวนะ
เนี่ยมันจะเห็นได้จากงานนี้เลย
Welcome to the press conference introducing the all-new Mitsubishi XForce H E V.
ผมจะบอกว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสนิยมเลยนะ เพราะว่าเปิดตัวที่ไทยและเป็นรถที่ใส่ไฮบริดเข้ามาเป็นที่แรกนะฮะ คือจะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวบอกเลยแล้วกัน เจ้าตัว Xfroce เนี่ยมีการเปิดตัวที่อินโดนีเซียเนี่ยหลายปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะเข้าไทยในปีนี้นะ แล้วก็พิเศษคือใส่ตัวไฮบริดมาด้วยนะ เดี๋ยวพาเดินชม เจ้าตัว Xfroce ตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สาม เกรดรุ่นนะ ก็คือจะมีตัว IGNITE นะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ แล้วก็ตัว ULTIMATE นะ จะเป็นตัวรองท็อปนะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะ เออหนึ่งล้าน อะไรวะหนึ่งล้านสามหมื่น หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท เบอร์แล้ว แล้วก็ตัวท็อปสุดของรุ่นจะเป็นตัว ULTIMATE X นะฮะ นี่ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู ใครที่พลาดการจองรถในงานมอเตอร์โชว์นะ จะไม่ได้แคมเปญพิเศษอย่างดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะ นี่ โอ้โห ดูดิโคตรสวยเลย ไฟหน้ามาเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วด้วยนะ นี่ตัวตัวรองท็อปอ่ะ ให้เซ็นเซอร์รอบคันแล้วนะ มีกล้องรอบคันด้วยนะ มีระบบ Bird's Eye View Active Your Control มีแล้ว เอ วาย ซี นะฮะ ผมจะบอกว่าเจ้าตัวนี้น่าใช้นะ นี่แล้วมันเป็นขาวหลังคาดำด้วยนะเนี่ย โอ้โห ดูวัสดุภายในเนี่ยแม่งโคตรว้าวเลย คือผมจะบอกว่าผมอ่ะดูรถพร้อมท่านผู้ชมนั่นแหละ เพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นรถเลยมางานหลายวันแล้วแหละแต่ไม่เคยเปิดเข้าไปดูเลยคนเยอะ คนแม่งมุงจนแบบไม่ได้ดูรถอ่ะ นี่โอ้โหพวงมาลัยเป็นแบบ T-shape เหมือนเดิมเลยนะ ปุ่ม push start จะอยู่ตรงนี้นะฮะ และมีระบบเจ็ด Drive Mode มาด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะวิ่งทางลูกรังนะฮะ ทางฝนขึ้นเขาถนนแบบขรุขระวิ่งได้หมดนะฮะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นไฮบริดนะฮะ ก็คือความเร็วต่ำใช้ไฟฟ้า ความเร็วสูงใช้น้ำมันใช้เครื่องยนต์วิ่งนะแต่ว่าผมจะบอกว่าเจ้าตัวไฮบริดตัวนี้ดีตรงที่ว่ามันมี อี วี Mode ด้วย เราสามารถที่จะใช้ไฟฟ้าวิ่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพียงแค่ปรับไปที่ อี วี Mode เราสามารถใช้ไฟฟ้าวิ่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วดูหน้าจอเขาทำมาสิ โอ้โห ก็คือทำยาวตั้งแต่นี่มาจนถึงนี่เลยนะฮะอยากสตาร์ทว่ะ <laughs> ขอให้กูสตาร์ทเปล่าวะ เอ้า มีนี่ด้วย Wireless Charger ตัวเกียร์ก็จะมาเป็นอย่างนี้เลยจะทรงคล้ายๆ xpander นะฮะในกรณีการใช้เนี่ยเราใช้เครื่องยนต์มันจะปั่นกระแสไฟฟ้าเนี่ยกลับไปเก็บตัวไว้ที่แบตเตอรี่นะมันก็จะปั่นไฟกลับไปเรื่อยๆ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 อย่างนี้นะฮะโอ้โหถือว่าตอบโจทย์แอร์เป็นดิจิตอลแล้วอ๋อแยกซ้ายขวาด้วยตายห่าแล้วมันมันว้าวว้าวว้าวอย่างนี้วะเนี่ยจานคงวะเนี่ยแล้วก็เจ้านี่กระจกตัดแสงอัตโนมัติเฮ้ยตรงนี้แม่งทำมาเฟี้ยวอ่ะเสียดายนะสลูปอ่ะเออน่าจะมีสลูปว่ะแต่ว่าวัสดุตรงนี้ยังเป็นผ้าอยู่นะฮะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัวรองท็อปถ้าตัว Ultimate X อ่ะเป็นหนังป่ะ อ๋อเป็นเหมือนกันอ่ะเป็นแบบนี้ทุกรุ่นนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวท็อปเนี่ยเราจะได้ลำโพงยามาฮ่าด้วยนะใครที่ชอบแบบความเพลิดเพลินบนรถลำโพงยามาฮ่านี่ตอบโจทย์นะผมบอกก่อน ใครสนใจนะฮะโทรมาได้เลยนะผมบอกให้เพราะว่าถ้าจองรถไว้เนี่ยคุณมีสิทธิ์ได้รถก่อนคนอื่นเขานะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ผลิตตามยอดจองนะฮะเฉพาะช่วงช่วงนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวหลังพฤษภามิถุนากรกฎารถก็จะเริ่มทยอยลงแล้วนะฮะไปเดี๋ยวไปด้านหลัง เอาดิ ไงบ่นกันเยอะมิซูงกของนี่ไงมาแล้วประตูท้ายไฟฟ้ากระจกมองข้างมี blind spot ด้วยนะโอ้โห มีกี่สีเนี่ยมีขาวหลังคาดำมีบรอนซ์เงินมีเทาดำแล้วก็สีดำแต่ถ้าเกิดตัวท็อปจะมีสีสีเหลืองนี่พาไปดูตัวท็อป โหทำมาโคตรสวยเลยอ่ะก็คือมีเซ็นเซอร์รอบคันด้วยถูกป่ะมีกล้องสามร้อยหกสิบด้วยมี blind spot ด้วยมีประตูท้ายไฟฟ้าด้วยอันนี้ถือว่าตอบโจทย์แล้วล่ะถือว่าทำมาครบแล้วล่ะอัตราการประหยัดน้ำมันยี่สิบสี่กิโลลิตรนะโอ้โห ทดแทนได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้มั่นใจที่ไปใช้รถไฟฟ้าคุณมาดูไฮบริดก่อนผมบอกเลยว่าอาจจะตอบโจทย์กับใครหลายๆบ้านนะเพราะว่าอย่างบางบ้านเนี่ยเขาไม่ได้สะดวกที่จะติดไอตัวแท่นชาร์จไฟฟ้านะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปพูดเรื่องโปรโมชั่นกันอ่ะไป โปรโมชั่นตอนนี้นะปกติท่านผู้ชมในช่องผมจะแบบเฮ้ยคุณโจ้แม่งให้ส่วนลดเยอะว่ะคันนี้ยังไม่มีส่วนลดนะบอกก่อนแต่ว่าจะมีดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะนานถึงสี่ปีนะดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ไปเลยนะแล้วก็ของเหลวเนี่ยเราฟรีห้าปีเลยไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำยาหล่อเย็นห้าปีนี่คุณฟรีไปเลยค่าแรงฟรีอยู่แล้วฟรีของเหลวอีกถ้าแบบว่าพี่เข้าศูนย์อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยผมจะบอกว่าโปรโมชั่นมิตซูคุ้มนะอ่ะท่านใดยังไม่ปิดคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วด้วยกับแรงทุกโปร by โจ้มิตซูไป